ดีมากครับผมวันนี้ฮะสุดท้ายแล้วต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายแล้ววันนี้ครับเป็นงานแรกที่เราได้มาด้วยกัน
ครับ ครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจเราในวันนี้นะฮะทั้งชาวเชียงใหม่แล้วก็ที่มาจากกรุงเทพมาจากจังหวัดอื่นไหนใครมาจากที่อื่นบ้างฮะ
ขอบคุณมากครับ
กรุงเทพกรุงเทพขอบคุณมากครับที่มาในวันนี้นะฮะ
ผมมาจากลำปางครับ
ไหนครับวันนี้รู้สึกว่ามีแบบญาติของดิวมาด้วยอยู่ไหนฮะคุณแม่มาด้วยนะครับผม
ครับ นะครับ
เมื่อกี้อัลบั้มเดอะสตาร์9ไปแล้วใช่ไหม
ครับ
อัลบั้มเดอะสตาร์8ครับ
ฮะ
ตอนนี้คิดว่ายังเหลืออยู่ในสต็อก <laughs> หาซื้อกันได้อะไรนะ อยู่ใน factory หนักกว่าสต็อกอีกครับอยู่ในโรงงานเลยไม่ได้ออกมาเลยครับผมวันนี้ครับไงก็ขอบคุณนะครับโอเลเนเชอรัลไว้นะฮะ
ครับผม
ครับผม
เลดอะไรเลดอะไรนะ Natural ไว้นะครับพูดให้ถูกหน่อยครับพี่
Natural ไว้ ใช่ครับ ครับผมขอบคุณโอเลเนเชอรัลไว้
ครับผม
ครับผมที่วันนี้ให้พวกเราได้มีโอกาสมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะครับ
ครับ
เพลงต่อไปนี่น้องดิวเคยร้องบนเวทีด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อะไรฮะ เฮ้ย ทำไมฮะใครพูดเหตุผลหรือข้ออ้าง ไม่คือเพลงคุกเข่าอ่ะคุกเข่ารู้ได้ไงเพลงคุกเข่า เดา แฟนคลับไหน
สุดยอดนะครับ
เดาแม่นวะ
ถูกต้องนะครับผม ไปฟังกันเลยดีกว่า